จ้าแวะเข้ามาให้กำลังใจจ้าขอบพระคุณค่ะแม่สมจิตยะสูงเนินเนาะจ้าเนาะ ลมพัดลมเพเนาะจ้าไปซึ่งกันและกันเกาะก้อยกันไป ขอเกาะ ไปน้ำมูนี่ล่ะ เกาะในเด้อแม่แสงจ้าแมน เห็นบอกคุณยงยุทธบอกว่าอย่าไปไว้หลายเพิ่นบอกว่าให้ย้ายไปก่อนโลดว่าซั่นเพิ่นอ่ำไว้นะเพิ่นอ่ำไว้เพิ่นบอก <laughs> เอ้ยเนาะแม่แสงเจ้าพาข่อยไปเลย มันล่ม อยู่กลางทงคักคักมือนี่ ขึ้นบ้าน เกี่ยวเริ่มเกี่ยวแต่มือวันศุกร์มันจะจ้ะ ล่อรถเขาเจ้าก็สิมาวันที่เท่าใดบุ เขาเจ้ามีมีนัดมีโอ้ สิไปอยู่ไส เฮาก็ต้องนำเอาแม่นบ่ <laughs> แล้วว่าซั่นเนาะ <laughs> ขอบคุณคุณแม่แสงหลายๆที่แวะเวียนมาหาเนาะจ้าเนาะ เราบ่มีอันแนวมาอัน ปากแห้งแห้งคุณแม่จ้า มันล่ม <laughs> เพิ่นอยู่ศรีสะเกษพ่อ เจ้าพูดอะไรไม่ได้ยิน การงานนอกงานในงานหล่นมือเนาะแม่แสงแม่แสงก็ทักทายไว้ว่าโอ้ยอยากไปอยู่ใกล้ๆบางคนก็ว่าว่าจบแล้วจ้าจบแล้วว่าซั่นว่า เพิ่นก็จะตั้งคาเนาะจ้าเนาะ หลายๆคนในทีมในทีมสู่มาพร้อมกันสี่เดือนคนเลยเนาะหมุนเวียนแวะเข้ามาทักทายกันเพิ่นว่า คอมเมนต์กันแล้วเพิ่นก็ไปจังซี่นะถ้าเพิ่นอยู่เพิ่นก็สิทักเจ้าดอกลงอ๋อ อันเด อันละเนาะแม่ได้จ้าขออนุญาตไปเกี่ยวเขาก็เด้อแม่แม่ถามกันอยู่ ทางคุณแม่หน่อยผมถามกันอยู่ว่าคำว่า มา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 แล้วมามา คำนี้มันเป็นคำชักชวนบ่หั่นนะกับผิด เว้าเล่าวกับผิดเพิ่นว่าซุมื้อนี่ พิมพ์ให้พิมพ์ตรงๆพิมพ์ไทยๆตรงๆสวัสดีตอบกับแม่แสงอรุณทักทายค่ะสวัสดีค่ะแม่แสง อยู่หรือเปล่า ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดเป็นของพุ่นได้อารัญญาน้ำวงพุ่นได้เนาะแม่สมแม่พี่สมัยแมนบอพ่อใหญ่ทักเจ้าอยู่นี่
มีสมจิตก็เป็นพี่น้องกันด้วยหลายจนมีเงินบ่พอ
โลดประสันว่าเตรียมตัวขึ้นเวทีเกี้ยวเขาเร่งเร่งเร่งหัวใจ มือเร่งบ่ได้เจ็บ <laughs> เร่งแมนบอ อรัญญานามวง <laughs> แม่นี่เนาะ แน่ๆเลยแต่ว่าเพิ่นอยู่เซ่สิมาซอยว่าติ นั่งนั่งพัก ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พี่สมัย แห้งไปแห้งมวนเหมือนขึ้นอยู่หัวน้ำตาแตกน้ำตาแตนเห็นบ่ <laughs> แม่พี่สมัย ก็มาทักทายถามข่าวซ้ำนี่แหละเนาะแม่แสงจ๋า ทักทายถามข่าว ไหน ก็ไปอยุดอกว่าไปให้ย่างจักไล่การค่อยๆทยอยไปไปนำบ่ได้ หมุนอยู่ติวติวคือเบาให้ฟัง แล้วบ่มีอันแนวมาอัน ปากแห้งแห้งคุณแม่จ๋า มันล่ม <laughs> กับพิษ เว้าเล่าวกับพิษเพิ่นว่าซุมื้อนี่ พิมพ์ให้พิมพ์ตรงๆพิมพ์ไทยๆตรงๆสวัสดีจ้า มาเด้อมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ยสมัยจ้า เพิ่นเป็นดาราบอกว่าซั่น
น้ำวงบ่
โอ้ยคักคัก เขาเจ้าไปไกลแล้วแต่ว่าเขาเจ้าก็อาจจะเล่นก้อนเฮาแม่นบ่ เพิ่นเข้าช่องทางลับ <laughs> ทั้งอยากอายทั้งเบิ่งอันหลานหน่อยก็ได้ คนมุ่งดีหั่นน่ะ เรียกขาข่อย อยากเล่นน้ำ หน้าที่ก็เห็นอยู่ เพราะว่ามันมีผู้รับชมมันมีผู้อัน นี่เนาะเอาเครื่องของหลามาลั่นเตสินอนกิ่งเกียกเอา <laughs> เขานอนตอนนี้เอาเขาซุ่มมันสักหัวเขาอยู่ ส่งงานเพิ่นก็บอกว่าทรงสม่ำเสมอหั่นน่ะ ให้ให้เฮ็ดแบบนี้ เว้าบ่เป็นเนาะ ให้เฮ็ดแบบนี้ไปตลอดไปเรื่อยๆจังซี่เพิ่นก็ไปอยู่ญี่ปุ่นพุ่น <laughs> นี่ล่ะคุณแม่แสงม่วนหนึ่งก็เอาเฮาเนาะ <laughs> คิว ก็เลยว่าคอยก่อเอาเขาบางๆว่าซั่น เหมือนเดิมเหมือนเดิมแม่ท้ายจ้า ขอบคุณเด้อจ้าขอบคุณล่วงหน้าไว้ขั้นเทียว่าบางคนก็ว่าเว้าไป อันประโยคเดียวกับพีทบัดตี้แม่แสง ทางพุ่นกันอัน เฮา ตัดไปเป็นอันนั้นแม่เฮาเฮาตัดไปเป็นอันคลิปอันคลิปเลี้ยวเนาะ เพิ่นให้เฮาสร้างคลิปเลี้ยวในอันภาพเดียวกัน สวัสดี จ้า แม่แสงทักทายเด้อจ้าว่าซั่นว่า ยังเลยจ้า ขอบคุณจ้า ลืมลืมเฮ็ดบัดใดกับบัดนั่น มันเป็นจังซี่ละ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีรอบห้องค่ะคุณแม่สมจิต ก็มาทักทายถามข่าวซ้ำนี่แหละเนาะแม่แสงจ๋า ทักทายถามข่าว <laughs> ทักทายคุณพิสมัยคำร้อยจ้าฮันแน่สวัสดีกันจ้าแม่พิสมัยอยู่บ่จ้า รีบๆสุขูสุขคนขอประกาศขอบพระคุณล่วงหน้าเด้อจ้าเด้อเพิ่นทักทายไว้แล้วเพิ่นกลับไปเนาะจ้าคุณหนูสุขจ้าคุณแม่แสงอรุณก็เช่นกันตอบกับแม่แสงอรุณทักทายค่ะสวัสดีค่ะแม่แสง อยู่หรือเปล่า ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประ ฟ้าวมาทักทายสิขึ้นเวทีแม่นบ่นี่ <laughs> ว่างานก่อนไปทักทายแม่หน่อย ไปโลดแม่ท้องสีไป สาธุ เรียนจบแล้วบ่จ้าแม่สมจิต เรียนจบแล้วบ่ปหกอ่ะ ถ้าเพิ่นก็ว่าให้เฮาไปด้วยกันไปนำกัน มามามีปฏิสัมพันธ์ไปนำกัน ดาราช่องใหญ่ๆ ตัดไปเป็นคลิปเลี้ยวพร้อมเนาะงมงมเศร้าๆว้าแม่แสงจ๋าสวัสดีค่ะคุณแม่แสงมาก่อนหมู่เลย <laughs> บ่พอปานกันปหนึ่งทับห้าจ้ะ มื้อนี้มันจะได้บ่ปหนึ่งทับหก <laughs> อยู่เป็นเพื่อนกันแม่ท้องสีจ้า ผู้ลังคนกับปสามผู้ลังคนกับปสี่แล้ว อืมเว้าหยังไปกับพิษเว้าหยังไปกับพิษบ่มีแนวกล้าเว้าบางคนก็ว่าเว้าไป อันประโยคเดียวกับพิษบัดนี้แม่แสง ทางพุ่นกับคุณแม่วาด นี่แม่พิสมัยแม่แสงอรุณนะจ๊ะเนาะสองล้านดวงตาในขณะนี้ มันเป็นวูบวาบวูบวาบแบบว่า นี่ล่ะจ้ะเบ้อมาดีแท้ เพิ่นเบิ่งเฮาดีดี <laughs> ฉันยัง ต้องเข้าไลฟ์ในเราบ่มีอันแนวมาอัน ปากแห้งแห้งคุณแม่จ๋า มันล่ม <laughs> คุณค่ะ ขอกราบงามๆเลยเด้อจ้าคุณเพื่อนจ๋าทุกๆท่าน ยายทองศรีว่าสิเอาครึ่งชั่วโมงมันสิเป็นจังไดบ่หั่นนะ บ่ายโมงบัดนี้ โอเคจ้า แวบมาแล้วก็แวบไปเนาะเฮาเนาะ สี หาเครื่องหน่อยมาเป็นตัวสำรองก่อน อันบ่เห็นหุงอยู่กลางทงกลางท่าแดดจ้าแดดแจ่มบ่มี นี่ล่ะจ้าเบ้อมาดีแท้ เพิ่นเบิ่งเฮาดีดี <laughs> ฉันยัง ต้องเข้าไลฟ์ใน เกี่ยวเริ่มเกี่ยวแต่มื้อวันศุกร์พุ่นจ้ะจ้ะ รอรถเขาเจ้าก็สิมาวันที่เท่าใดบุ เขาเจ้ามีมีนัดมีรับชม นี่ล่ะจ้ารายงานข่าวของตัวเอง ขอบคุณหนึ่งล้านดวงตาแต่นางน้ำอยู่ตอนนี้มีไผแน่คุณแม่สุชาดาเพิ่นไปละไปแต่เฮาบ่ได้ตอบ สองมือแล้ว ก็กลับไปตอบจนเบอเบิดทุกคน <laughs> บ่เนาะ บ่นะเนาะมื้อนั้นเอาสิบห้านาทีกะกะบ่เห็นเป็นหยังอยู่ กะรายงานต่อไปอยู่ กะสิเต็มสี่เดือน นี่ล่ะจ้า อาหารเฮ็ดบ่ได้ภายใน เวลาหกสิบวัน ข่อยรับชมเจ้าเจ้ารับชมข่อยต่อบาทยอดวิวอยู่ตรงนั้นเนาะ ยอดวิวตะมูตะมีสู้ไปด้วยกันจ้าแม่ ลืมลืมลืมบ่แม่นหยังคือเก่าคือเก่าคือมื้อคืนนี่ นี่ล่ะจ้า ให้แห้งเฝ้าเพิ่นเรียนจบแล้วคือใดบุ <laughs> สวัสดีจ้าแม่สมจิตท่านแน่ถ้าเพิ่นอยู่เพิ่นก็ทักทายจังซี่ได้หัวใจ <laughs> พ่อใหญ่เกี่ยวถ้า บอกพ่อใหญ่ทำใจเด้อว่าซั่นดอก <laughs> งานข่อยล้นมือ <laughs> งานข่อยล้นมือ